การคูณเวกเตอร์นะครับ การคูณเวกเตอร์ทำได้ 2 ประเภทนะครับ ก็คืออันแรกครับสัญลักษณ์เป็นจุดแบบนี้ครับ เรียกว่า dot ครับ ผลลัพธ์ออกมาจะได้สเกลาร์นะครับ เพราะนั้นเราก็เรียกอย่างหนึ่งว่าเป็น scalar product ครับ อย่างต่อมาครับ เรียกว่าการ cross ครับ cross แล้วจะได้ผลลัพธ์นะครับ ของการคูณเนี่ยนะฮะ ได้เป็นเวกเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เรียกว่าเป็น vector product นะครับ ก็คือ product แปลว่าผลลัพธ์นะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ในคลิปนี้จะขอพูดถึงแต่เฉพาะการ dot นะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ อย่างเช่นเวกเตอร์ A ครับ dot กับเวกเตอร์ B นะครับ จะได้เท่ากับว่านะครับ ax นะครับ คูณกับ bx นะครับ บวกกับ ay คูณกับ by บวกกับ az คูณกับ bz นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ออกมานะครับ มันก็จะได้สเกลาร์ออกมานะครับ ไม่มีความเป็นเวกเตอร์แล้วนะครับ พอ dot แล้วก็จะได้สเกลาร์ออกมาแบบนี้นะครับ คราวนี้มาดูภาพนะครับ เวลาภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับเป็นภาพของเวกเตอร์ A ครับ แล้วก็ทำมุมกับเวกเตอร์ B นะครับ เป็นมุมเซตาการ dot กันนะครับก็คือการคิด ในเชิงของว่าเจ้าตัว B นะครับ มีองค์ประกอบนะครับ ฉายไปในเวกเตอร์ A นะครับ มีองค์ประกอบยังไงนะครับ ก็คือเวกเตอร์นี้นะครับ ก็คือเป็นสีเขียวนะครับ นี่ก็คือองค์ประกอบครับ ของเวกเตอร์ B ในแนวเดียวกันกับเจ้าตัวเวกเตอร์ A นะครับ ก็คือจะเขียนว่าเป็น B cos เซตานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เจ้าตัว A นะครับ dot B นะครับ จะเท่ากับขนาดของ A ครับเอาแค่ขนาดนะครับ คูณขนาดของเวกเตอร์ B ครับ cos เซตานั่นเองนะครับ ซึ่งค่าของมันนะครับ มันจะเป็นได้ทั้งบวกนะครับ เป็นศูนย์หรือว่าเป็นลบก็ได้นะครับ ตัวอย่างของการใช้ dot นะครับ ก็คืออย่างเช่นเรื่องของงานนะครับ งานนี่เป็นได้ทั้งบวกศูนย์แล้วก็ลบใช่ไหมครับเป็นได้3แบบนะครับ โอเค คราวนี้นะครับมาดูตัวอย่างนะครับที่อยากจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับของการ dot กันนะครับ A นะครับ เท่ากับ 3x นะครับ ลบ 5y นะฮะ คูณกับ 6z นะครับ คราวนี้เวกเตอร์ b ครับ จะมีเท่ากับค่าเท่ากับ 2y นะครับ เมื่อ dot กันแล้วนะครับก็คือ a dot b นะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลองคิดดูนะครับว่า x นะครับ กับ z นะครับไม่มี อยู่ในองค์ประกอบของเวกเตอร์ b ใช่ไหมครับเพราะนั้น ก็เท่ากับ0นั่นเองนะครับเพราะนั้น0คูณ3ก็ได้0 0คูณ6ก็ได้0นะครับเพราะนั้นก็เอาแค่ นะครับ เจ้าตัว2นะครับคูณกับลบ5นะครับ ก็เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ax bx นะครับบวกกับ ay by บวกด้วย az นะครับ bz นะครับก็เท่ากับนี้ก็คือเป็น3คูณกับนะครับ0นะครับ3คูณ0บวกกับอะไรครับ ลบ5นะครับ คูณกับ2นะครับ บวกกับ6นะครับ คูณกับ0นะครับเพราะนั้นก็ตอบเป็นลบ10นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นคำตอบนะครับของข้อนี้นะครับ โอเค ขอจบเท่านี้ไว้ก่อนนะครับนี่ก็คือตัวอย่างแล้วก็เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง การคูณเวกเตอร์แบบ dot นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ